สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยว คลิปนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ เครื่องสีข้าวครับก็คือมีเพื่อนๆคอมเมนต์มาหลายคอมเมนต์เลยครับว่า ให้รีวิว เครื่องสีหลังจากที่ใช้งานมาได้ สักระยะหนึ่งว่าเป็นยังไง มีข้อดีข้อเสียอย่างไร โอเคเดี๋ยวผมมา รีวิวให้เพื่อนๆดูเลยนะครับผมว่าการใช้งานเป็นยังไง ก็เครื่องนี้มีอายุประมาณเดือนกว่าก็ตีไป2 เดือนแล้วครับเพื่อนๆนับจากวันที่ซื้อมา ตอนนี้พ่อกำลังคัดไอ้เมล็ดข้าวเปลือกครับเพื่อนๆก่อนที่เราจะ นำไปสีเป็นข้าวสารนะครับ แต่ถ้าข้าวเปลือกของ ท่านไหนที่แบบเกี่ยว รถเกี่ยวเขาเกี่ยวแบบไม่มีอะไรมาปะปนนะครับอย่างเช่นว่ากิ่งไม้หรือว่า ดอกหญ้าใบหญ้าอะไรก็ไม่จำเป็นจะต้องมา คัดก็ได้นะครับเอาไปสีเป็นข้าวสารเลยก็ได้ แต่อย่างของผมคือรถเกี่ยวเขาเกี่ยวมานี่คือข้าวมันไม่ค่อยสะอาดนะครับจะมีพวกกิ่งไม้แล้วใบหญ้าดอกหญ้าปนมาครับก็เลย พ่อก็เลย ต้องคัดเมล็ดก่อนครับ เพื่อให้เราได้ข้าวเปลือก ที่สะอาดแล้วก็นำไปสีเป็นข้าวสารนะครับ นี่ครับขั้นตอนก็จะประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆ เราจะปล่อยข้าวเปลือกลงมา ที่ ถังร่อนก่อน นี่ครับระบบเครื่อง แล้วข้าวเปลือกก็จะไหลลงมาเนี่ย ส่วนนี้คือขั้นตอนสุดท้าย ข้าวเปลือกที่เราร่อนมา จะได้เป็นข้าวที่สะอาดครับ ตอนนี้จะเป็นพวกแกบพวกลำ พวกข้าวขี้รีบ จะไหลมาสองทาง นี่ครับ เดี๋ยวให้พ่อ คัดไอ้เมล็ดพันธุ์ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนสีเป็นข้าวสารนะครับ ก็คือคลิปนี้มีเพื่อนๆหลายคนถามมาว่าอยากให้รีวิวเครื่องสีข้าว หลังจากที่วันนั้นนะผมได้ไปซื้อเครื่องใหม่มาแล้วเพื่อนๆสอบถามมาว่าอยากเห็น หลังใช้งานไปสักพักว่าข้อดีข้อเสียเป็นยังไงของเครื่องยี่ห้อนี้ ของผมเป็นเครื่อง ไทยท็อปนะครับ ก็ ตอนนี้ นับจากวันที่ซื้อมาน่ะสีก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับผม อย่างเมื่อวานนี้ก็สีไปประมาณ9กระสอบถุงปุ๋ยครับถุงปุ๋ยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย ก็ถือว่าโอเคครับสีได้เร็ว เนี่ยพอข้าวเปลือกใกล้จะหมดเราก็เอาข้าวใส่เลย เอาใส่เลยยกใส่เลย ยกอันนั้น นี่ครับเดี๋ยว ผู้หญิงก็ทำได้ครับเพื่อนๆเนี่ย ผมให้แม่บ้านสีเนี่ยก็ไปธุระเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะถ่ายให้ดูยาวๆกันสักหน่อยนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหน สอบถามคอมเมนต์มา คืออยากเห็นขั้นตอนในการสีแล้วก็ ข้อดีข้อเสียหลังจากที่ใช้งานมานาน เครื่องนี้ประมาณ น่าจะ2 เดือนแล้วครับผมก็สีค่อนข้างจะเยอะอยู่ ก็มีชาวบ้านละแวกนี้เขาเอามาสีด้วยครับผมก็หลายเจ้าอยู่ วันนี้ก็ ถือโอกาสมาถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมกันว่า เป็นยังไงบ้างหลังจากอายุการใช้งานมามีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างเจอปัญหาอะไรไหม เดี๋ยวผมจะสรุปท้ายคลิปให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับเครื่องรุ่นนี้ จริงๆเครื่อง ผมมีอยู่2เครื่องอย่างที่บอกว่า เครื่องนี้แล้วก็ นี่เพื่อนๆ เครื่องรุ่นนี้ อันนี้ผมเพิ่งซ่อมเสร็จไปเมื่อวานนี้ ครับ เปลี่ยนแกนใหม่แกนลูกรีดใหม่ เครื่องนี้ก็ใช้ดีเหมือนกันครับแต่ว่าไม่มีระบบคัดแยกพันธุ์ข้าว สีได้อย่างเดียว แล้วก็มีระบบบดละเอียดเหมือนกันครับ ใช้งานได้ดีเหมือนกันครับ วันนี้ผมสี2ถุงปุ๋ยครับ นี่เลย ไก่ที่บ้านก็เยอะมากครับ ไก่เยอะครับเพื่อนๆ ตอนนี้คือวิธีขั้นตอนการ คัดเมล็ดพันธุ์ข้าวครับพวกเศษหญ้าเศษนั่นก็จะไหลลงนี่แหละครับเพื่อนๆไหลลงก็กล่องอันนี้ครับ ส่วนเมล็ดข้าวดีก็จะไหลลง แล้วก็ผ่านมาขั้นตอนตอนนี้ เราก็จะมีพัดลมเป่าแกบขี้รีบออกไปนี่ส่วนเมล็ดข้าวดีก็จะไหลลง ถังอันนี้ครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้แล้วครับขั้นตอน ขั้นตอนของระบบการทำงานของเครื่องครับ ดูไก่ นี่แหละครับ ชอบครับไก่กับลงสี เครื่องสีข้าวเนี่ย อ้าวกินให้อิ่มเลย เดี๋ยวให้ แม่บ้านตักข้าว เพราะว่าข้างบนใกล้จะหมดแล้วครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับว่าจะมีพวก เศษหญ้าเศษฟางอะไรพวกนี้แล้วก็หินก็มีครับเลย ที่ถูกคัดออกมาแล้วนะครับ พวกหินพวกเศษกิ่งไม้ เศษฟางจะถูกคัดแยกออกมาลง ถังอันนี้ครับผม นี่ครับข้อดีของ ระบบเครื่องที่มี การคัดเมล็ดพันธุ์ก่อนนำมาสีครับ นี่คือข้อดีของเขา ถ้าเราไม่มี ระบบคัดแยกเนี่ยครับเศษพวกนี้ครับ มันจะเข้าไปทำลายหรือทำให้ ระบบลูกรีดของเราอ่ะเกิดการเสียหายได้ครับ ต้องยกข้อดีให้ระบบ นี้ของเขาเลยครับผม นี่ครับใกล้เสร็จแล้วครับเพื่อนๆใช้เวลาไม่นานครับ คัดแยกเมล็ดพันธุ์ข้าว ไป ไก่ครับเพื่อนๆผู้ช่วยเรา น้องไก่เยอะมาก นี่นะเพื่อนๆดู ข้าวขี้รีบเรา เมล็ดข้าวดี อันนี้ก็พวกเศษหญ้าเศษเมล็ดขี้รีบเหมือนกัน จะลงอยู่สองทาง ลงทางนี้กับลงทางนี้ ดูเศษหญ้าเศษหินครับ เยอะเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง จะเป็น พวกเศษดิน ที่เล็กกว่าเศษหญ้าเศษอะไรนะครับเศษละเอียดจะลงช่องนี้ เศษละเอียดของเขาจะลงช่องนี้อย่างเช่นพวกดิน หรืออะไรพวกนี้ครับเนี่ยนะ ละเอียดละเอียดนะครับ แต่ถ้าเป็น หยาบๆหน่อยก็จะลงฝั่งนี้ โอเค อันนี้หมดแล้วครับเพื่อนๆ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมหยุดเครื่องก่อนแป๊บหนึ่งครับ นี่เลยครับไอ้เมล็ดข้าว ที่เราคัดเมื่อกี้นี่2กระสอบก็ได้ประมาณนี้เลย ก็จะได้เมล็ดพันธุ์ที่สวยครับ เมล็ดเต็มทุกเมล็ดครับ ไม่มีขี้รีบปนครับแล้วก็สะอาดครับผม เนี่ยอย่างเพื่อนๆคนไหนเอาไปทำไอ้คัดข้าวปลูกพันธุ์ข้าวปลูกก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่ ส่วนอันนี้ ขี้รีบของเรา ขี้รีบออกมาช่องนี้ ก็เยอะอยู่เหมือนกัน คัดแยกแบบชัดเจน อันนี้ก็ เช่นเดียวกันนี่ ส่วนอันนี้ใส่ถุง เพราะว่าไม่ให้มันฟุ้งเพื่อนๆถ้าเกิดเราไม่ใส่ถุงอ่ะมันจะพ่นออกไปนู่นเลยฝุ่นมันจะเยอะ มันจะฟุ้ง อ่ะเดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปนี่ เดี๋ยวเราจะมาสี เป็นเมล็ดข้าวสารกัน ขั้นตอนเมื่อสักครู่เราคัดเมล็ดข้าวเปลือก โอเคเดี๋ยวสีกันเลยครับไป เดี๋ยวเรามาเตรียมระบบเพื่อที่จะสีเป็นเมล็ดข้าวสารกันนะครับผม อันดับแรกครับนี่เลยเรียนตัวนี้ เราจะต้องเปิดขึ้น นี่เลย เปิดให้สุดเลยครับ นี่ เพื่อที่ไอเนี่ยจะเป็นลิ้นปิดระหว่างห้องไซโลนนี่ กับห้อง ไอโบพัดลมตัวนี้นะครับที่เป่าไอเม็ดขี้รีบไป โอเคอันนี้ดึงขึ้นให้สุด แล้วก็มาฝั่งนี้ นี่ เพื่อนๆจะเห็นว่า ตรงนี้จะมีอีกจุดหนึ่ง คือตัวนี้ ดึงออกมา ให้สุด เห็นไหมเพื่อนระบบสีข้าว ดึงเหล็กให้สุด ระบบคัดพันธุ์ข้าว ก็ดันเข้าไปเนี่ยเมื่อกี้เราคัดพันธุ์เราก็ดันเข้าไปแต่เดี๋ยวเราจะสีเป็นข้าวสาร แล้วก็ ดึงมันออกมา เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ ชัดอยู่เนาะ แล้วก็ล็อกซะโอเค ส่วนลิ้นตัวบนถังตัวนี้ จะเป็นลิ้นที่ควบคุม การปล่อย ข้าวสารปล่อยเมล็ดข้าวให้ลงมากลงน้อยก็อยู่ที่ ถังตัวบนนี้เลยครับ อ่ะเดี๋ยว นี่เลย เตรียมถัง วางไว้ให้พร้อม นี่ครับ จะเป็นข้าวผมจะเรียกว่าเบอร์1เบอร์2แล้วก็เบอร์3ตามลำดับนะครับ แล้วก็ลำ นี่ อันนี้ช่องลำจะลงนี่ โอเค เสร็จแล้วก็ทำการ เปิดเครื่อง นี่เลยครับ สวิตช์ ก็จะ มีบอกว่า โยกไปทางไหนโยกมาทางนี้ก็คือ ระบบบด โยกมาทางนี้ก็คือสีข้าว โอเค เปิดเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตยกถังข้าวเปลือกนี่ขึ้นไป เทบนนู้นก่อนนะครับผม ตอนนี้ผมปรับมาเบอร์13แล้วแต่เพื่อนๆชอบอยากให้ขัดขาวหรือไม่ขาวก็เลือกได้เลยครับ ถือว่าสีสวยมากนะครับผม ส่วนอันนี้ปลายข้าว อันนี้ลำที่ได้ ค่อนข้างละเอียดเลย เมื่อกี้คัดเมล็ดพันธุ์ข้าว ข้าวจะออกมา ทางนี้ ตอนนี้เราคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวเปลือก พอเราสีเป็นข้าวสาร นี่จะออกมาฝั่งทางนี้ ตามนี้เลยครับ ลำค่อนข้างละเอียดดีเลยครับ เอาตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับเพื่อนๆ ข้าวหมดแล้วครับ เหลือถังสุดท้ายแล้ว อันนี้ข้าวเบอร์2อันนี้ข้าวเบอร์1ผมจะเรียกว่าเบอร์1เบอร์2เบอร์3นะครับ อันนี้ข้าวสวย อันนี้รองลงมา ส่วนอันนี้ปลายข้าวที่หัก ครับสีเสร็จแล้วครับ เรียบร้อย
นี่เอาไว้บดก็ได้บดเป็นรำ
ใช่เอาไว้บนละเอียดพอ ไอ้เมล็ดขี้รีบ เดี๋ยวไว้บดละเอียด อีกรอบหนึ่ง นี่ครับผลงานที่ได้ อันนี้คือปลายข้าว2กระสอบ2ถุงปุ๋ย เนี่ยได้ปลายข้าวแค่นี้แหละครับ ส่วนอันนี้ ปลายข้าวหัก นี่ ปลายข้าวหัก นี่จะได้ประมาณ1ถัง กับอีกนิดนึงนี่ ส่วน ข้าวดีนี่ เมล็ดข้าวสารที่สวยจะได้ประมาณ2ถังครับ เดี๋ยวผมเอาใส่ ถุงปุ๋ยก่อนเพื่อนๆจะได้มองเห็นภาพ นี่เลยครับ ข้าวที่สีออกมาได้2ข้าวเปลือก2ถุงปุ๋ย จะได้ ข้าวหักประมาณเกือบครึ่งถุงปุ๋ย ข้าวดี นี่เลย ส่วนลำได้ประมาณ ลำนี่จะได้ประมาณถุงปุ๋ยกับอีกครึ่งหนึ่งครับ อ้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ หลังจากที่สีมาประมาณ2กระสอบก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงได้อยู่ครับ นี่เลย เดี๋ยวผมพามาดูลำ นี่ครับ ในลำเยอะเลยเพื่อนๆ ก็คือ จากเครื่องสีข้าวเล็กๆนะครับสามารถดูครับ พ่อนี่สีวันละ7 8 9ถุงปุ๋ยเลยครับก็คือจะมีคน ชาวบ้านแถวละแวกนี้นะครับเขาเอามาสีด้วย นี่มีแต่ลำเหรอพ่อ นี่ได้ลำเยอะเลยครับ อ่ะเดี๋ยว สรุปให้เพื่อนๆฟังเลยแล้วกันครับก็คือมีเพื่อนๆหลายท่านถามมาว่า ให้รีวิวโรงสีที่ซื้อมา ว่า ใช้งานเป็นยังไงบ้างก็ จากที่ใช้มา นับจากวันที่ซื้อมาก็ประมาณเดือนกว่าเกือบ2 เดือนแล้วเพื่อนๆก็ยังไม่เจอปัญหาครับ ก็ถือว่ายังสีได้ดีอยู่ ระบบก็โอเคครับ นี่เลยเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆถามมาราคาเท่าไหร่ คลิปก่อน ราคา 22,900 ครับไปรับเองที่หน้าร้าน ลด 1,000 เนาะพ่อเนาะ มันราคาเต็มมัน 23,900 เราไปรับเองที่หน้าร้านก็จะได้ราคาประมาณ ลดให้ 1,000 22,900 ครับ อ่ะโอเคครับเพื่อนๆ ก็ข้อดีข้อเสียก็บอกไปแล้วว่าข้อเสียยังไม่เจอปัญหาอะไรเลย ส่วนข้อดีนั่นแหละก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นในคลิปแล้วครับสามารถคัดแยกเมล็ดพันธุ์ข้าวได้ ก่อนที่จะเอามาสีคัดเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวเปลือกก่อนเอามาสีเป็นข้าวสารก็ช่วยลด พวก การสึกหรอของ สกรูรีดข้าวได้ อ่ะโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยว ถ้าเพื่อนๆสงสัยอะไรก็ติดต่อสอบถามกันมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ ลาเพื่อนๆกันไปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเนาะ คลิปใหม่ก็เดี๋ยวบ่าวกุ๊ก มีคลิปอะไรนำเสนอเกี่ยวกับเครื่องการเกษตรหรือว่าอะไรเดี๋ยวอนาคตก็บ่าวกุ๊กก็จะมีโครงการไปซื้อเครื่อง สับต้นกล้วย เข้ามาด้วยครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจ ส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไป ก่อนแล้วกันครับเพื่อนๆ สวัสดีครับผมลากันเลยครับ